อาทิตย์ที่ยี่สิบเก้า
หาเห็นคนหาเห็น
ตุลาคมหกสิบหก
คนกันคืออะไรเหรอ
พา ไผ่บ้านละ
ไหน
พาก็ต้องมาดัดครับอันนี้
ว่าว่าไปหากินกระสุนเยอะ
อ่ะ ครับก็ดัดตรง ไม้ไผ่อย่างไรมันก็บ่ตรง ครับ
มีคนมีอะไรมันถือบ่มีอะไรมันต้องคน
เดี๋ยวมีคดต้องดัดให้ตรง
นี่
ครับ
ยาใส่บริการ
โอ้ย ชุ่มนี่แห้งแล้วครับเนี่ย แห้งมาสามสี่เดือนละ
ที่นี่
นี่ดัดแล้ว
อะไรอะไรคือ
ดัดแล้ว
เออ โอ้ย
จะให้ตรงที่สุดอันนี้ครับพระเอกคือแก๊สลังผึ่ง
โอ้ยไปใส่วะ
ครับ
ตั้ง
อ่ะปรับเตรียมไว้สี่ขั้นครับ
หัวไปเก็บหมดของเราไปเก็บหมด
ขั้นสองเมตร
เก็บหมดหมด โอ้ยยากดกดข้างเดียวกับไป
ผ้ายากดัดยาก
ไป
นี่งอนค่อยเป็ดเลย